สวัสดีครับผู้ที่ชอบในการเสี่ยงโชคนะครับ แสวงหาความท้าทายนะครับ ถ้าได้ก็ถือว่า happy นะครับ วันนี้ก็จะพามาตามต่อหลักสิบล่างครับ ว่ามันจะเข้ามันจะเดินอีกไหมนะ ไปดูกันเลยนะครับ ครับมาดูหลักสิบก่อนนะครับ หลักสิบล่างอ่าหลักสิบล่าง งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ ผ่านไปด้วยดีเนี่ย ก็ตามนี่แหละสามสามสูตรชนกันนะอ่าสามสูตรชนกัน ก็คือตั้งแต่งวดห้าเก้าลงมานะครับ ข้างบนนี่คือที่ว่างๆไว้เนี่ยงวดที่มันออกห้าเจ็ดนะครับ คือมันอดีตแล้วช่างมันตัวนั้น แต่มาดูปัจจุบันเนี่ย อย่างงวดที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยให้สามกับเก้า ก็เข้าที่เลขเก้าเป็นหลักสิบอันนี้ก็เข้าตรงๆนะครับ มันจะไปผิดไปพลาดมันจะหลุดหลุดก็คือหลักหน่วยนั่นแหละ แม่เจ็ดโผล่มายังไงไม่รู้ ตัวนั้นค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งหลักหน่วยล่างนะเดี๋ยวไปแก้สูตรใหม่ด้วย แล้วก็ทำใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกด้วย ทีนี้มาดูหลักสิบใน งวดที่จะถึงนี้ก่อนนะครับ หลักสิบที่ว่านี่นะ ก็ทำมาแล้วเนี่ยนะครับทำมาแล้ว งวดนี้มีมีเลขสามสูตรชนกันเหมือนเดิม ก็มีหก หกก็มีตัวเดียวไม่ผ่านนะครับเจ็ดมีตัวเดียวไม่ผ่านแปดมีสองก็ไม่ผ่านสองมีหนึ่งมีสองก็ไม่ผ่าน สี่มีสามนะครับสี่มีสามตัวสี่มีสามตัวนะครับ ก็ได้สี่มา แล้วก็สามมามีสามตัวเหมือนกันเนี่ย ก็ได้สามมาก็ผ่านนะครับ ก็ได้สี่กับสาม เพราะเลขที่เหลือก็คือเป็นห้าเป็นอะไรพวกนั้น มาอย่างละสองตัวไม่ผ่านนะครับ ก็เลยสรุปว่างวดนี้ ได้สี่กับสามนะครับ เป็นหลักสิบล่างได้สี่กับสามก่อนนี่คือวิธี เก่าวิธีเดิมนะ วิธีเก่าวิธีเดิมนะครับ ส่วนนี้คือวิธีใหม่เดี๋ยวเขาไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะ อันนี้ที่เห็นตัวนี้นะครับ ฝั่งฝั่งขวามือเนี่ยนะ เป็นสูตรสี่กับสูตรห้านะครับ สูตรที่สี่กับสูตรที่ห้า เอามาชนกัน เนี่ยดูย้อนอดีตก่อนนะครับ ดูย้อนอดีต งวดเอาเริ่มมาตั้งแต่งวดห้าเจ็ดนะครับ นี่ก็ยาวมาถึงสิบเอ็ดงวดได้เหมือนกัน ก็สิบงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่ผิดสักงวดนะครับ มาดูงวดที่มันออกห้าเจ็ดนะครับ งวดแรกก่อนเนี่ย มันมีตัวไหนที่มันชนกันออกมาก่อนนะ มีสามกับสี่กับห้า ก็ได้สามสี่ห้านะครับ ได้สามสี่ห้า งวดต่อมาที่มันออกห้าเก้าหลักสิบนะครับ เฉพาะหลักสิบ มันได้ห้าหกเจ็ดก็ได้ห้าหกเจ็ด ได้สามห้าหกเจ็ด สามห้าหกเจ็ดอันนี้มาสี่ตัวนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยที่มาร์กไว้เป็นสีเทาๆนะ ก็ได้ตามที่เห็นนี่ครับ สองตัวบ้างสามตัวบ้างนะ จนถึงงวดปัจจุบันก็คือตัวนี้นะงวดปัจจุบันเนี่ย ก็คือสองสามสี่นี่แหละ สอง สาม สี่นี่คือตัวที่มันคัดออกมาแล้วนะครับคัดออกมาแล้วสองสูตรชนกันก็คือสูตรที่สี่กับสูตรที่ห้านี่ มันได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันนี้ได้สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปดนี่ก็เลยได้มา สอง สาม สี่เป็นหลักสิบล่างทีนี้ ตัวนี้มันก็จะมีคล้ายกันอ่าคล้ายกันกับตัวที่ คลิปแรกๆที่ทำว่าหลักสิบมันได้สี่กับสามอะไรเนี่ย มันก็มีส่วนแล้วนะนี่มีส่วนคล้ายกันแล้วสามกับสี่มาแต่สองนี่โผล่มาเกินสักหน่อยนึง ทีนี้มาคัดเลขให้มันเหลือน้อยตัวนะครับนี่คือสูตรสามกับสูตรสี่ชนกันก็ได้มาตัวนี้ชนกันออกมามันก็ได้ค่อนข้างจะได้เยอะหลายตัวอยู่นะครับก็คือส่วนนี้ ทีนี้ก็จะเอามากรองกับตัวนี้ที่ทำลงมาไว้นี่ หลายๆวิธีรวมๆกัน ก็คือส่วนนี้นะครับ นี่คือสูตรแรกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็นี่คือตัวที่มันทำออกมาได้สามกับสี่ ทุกสูตรเอามารวมกันนะครับสาม สี่ก็คืองวดที่ทำออกมาได้สามกับสี่ ส่วนหก เจ็ด แปด สามมันก็อีกวิธีหนึ่งนะครับส่วนแปด หกก็คือก็เป็นอีกย่อยมาจากอีกวิธีหนึ่งเช่นกัน ส่วนสอง สาม สี่ก็คืองวดที่ก็คือตัวนี้ มาจากตัวนี้สอง สาม สี่ ทีนี้มาลองตัด นะครับตัดว่ามันจะได้สักกี่ตัว เอาตัวเลขที่มันเหมือนกันนะครับ ตัวเลขที่มันมีชัดเด่นมากมาเยอะกว่าเพื่อนก็คือเลขสาม หนึ่ง สอง สามมีสามมาสี่ตัวนะครับเนี่ยสามมาสี่ตัวเราลงมาก็คือเลขสี่ ย่อยลงมาอีกนะครับย่อยลงมาอีกก็คือเป็นเลขแปด แล้วก็เลขสองเนี่ยเลขหกไม่เอาเพราะว่าดูในจากจุดนี้แล้วเนี่ย ไม่ไม่ถึงหกนะครับไม่ถึงหกทีนี้ก็ไม่ถึงหก หกไม่น่าจะใช่แล้วนะก็จะเหลือเลขอยู่สี่ตัว อ่าก็จะเหลือเลขอยู่สี่ตัวสำหรับงวดนี้ หลักสิบนะครับหลักสิบงวดวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ก็ได้สามกับสี่นะครับเป็นตัว หลักสิบนะครับ ส่วนตัวเลขแปดกับสองเนี่ยกลุ่มรองนะครับ แปดกับสองอยู่ในกลุ่มรองนะครับ ตัวรองลงมา ถ้าจะเอาก็เอาแปดนะครับหลักสิบล่างงวดนี้นะครับก็เลยจะให้ สามกับสี่นะครับ สามกับสี่เป็นหลักสิบล่างงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับ ตามนี้นะครับถ้าจะเอาอีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นเลขแปดนี่แหละนะครับเลขแปดน่าสนใจอยู่ส่วนเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งล่างงวดนี้ มี เจ็ด แล้วก็สี่นะครับ มีเจ็ดแล้วก็สี่งวดนี้มันได้มาสามตัวแล้วมันได้เลขห้ามาด้วยตัวหนึ่งนะครับ นี่คือ เลขวิ่งล่าง นะครับเลขวิ่งล่างงวดวันที่ สิบหก กุมภานะครับเลขวิ่งล่างมีเจ็ด สี่ ห้า ส่วนหลักสิบล่างก็คือสามและก็สี่นะครับส่วนจะรองลงไปอีกก็คือแปดกับสองแต่เน้นสามกับสี่นะครับ อันนี้คือคิดตามสูตรตามวิธีคณิตศาสตร์นะครับเป็นความเชื่อ ความเชื่อคิดได้ส่วนบุคคลนะครับ จะชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่ท่านนะครับหลักสิบยังคิดว่ามันน่าจะเดินได้อีกนะครับก็มั่นใจอยู่นะสามกับสี่นี่แหละ ทีนี้จะเหลือก็คือหลักหน่วยละนะครับ